โครงการ Enjoy to the Max นะครับเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับที่ทำให้เราได้มีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ใช้ในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Meeting หรือว่าตัวโน้ตต่างๆนะครับที่พัฒนามาเพื่อเรานะครับ support และก็ตอบโจทย์เราชาวออฟฟิศเป็นอย่างดีครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะ ซึ่งหลังจากที่ได้เข้าโครงการตัวนี้เราเริ่มเรียนรู้ว่าใน Microsoft ตัวนี้นะคะ มันมีอะไรหลายอย่างที่เป็นลูกเล่นมากมายนะคะ ที่เรายังไม่ได้เรียนรู้ การมีโครงการตัวนี้ก็ถือว่าเราได้รับประโยชน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ
เป็นโครงการที่ดีช่วยในการพัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงานให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบงาน โดยผ่าน tool เครื่องมือต่างๆจาก Microsoft รวมถึงกระบวนการทำงานต่างๆ ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเป็นประโยชน์ต่อองค์กรโดยสูงสุดนะครับ
เป็นโครงการที่สนับสนุนแล้วก็ต่อยอดให้กับบุคลากรที่จะมีเครื่องมือในการทำงานได้ดีนะคะ ก็อยากจะให้มีโครงการแบบนี้ตลอดหลายๆซีซั่นเพื่อบุคลากรอื่นๆเนี่ยจะได้มีการพัฒนาเป็นแชมเปี้ยนขององค์กรเช่นกัน
เป็นโครงการที่มีการเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรมากมายนะครับในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ ซึ่งมันดีมากเลยอะ
โครงการ Enjoy to the Max ช่วยเพิ่มประสบการณ์ ความรู้ ทักษะให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และสามารถนำความรู้มาสานต่อให้กับบุคลากรภายในองค์กรได้ค่ะ
สำหรับโครงการ Enjoy to the Max นะครับ เป็นโครงการที่ดีครับ เราสามารถนำความรู้ที่เราฝึกอบรมในครั้งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และยังสามารถไปแนะนำเพื่อนพนักงานในองค์กรให้มีความรู้เพิ่มขึ้นไปอีกครับ
สำหรับโครงการ Enjoy to to the Max ครับผมก็โลกทุกวันนี้ก็แข่งขันกันด้วยเทคโนโลยีแหละครับ ถ้าทุกวันนี้เรายังใช้เทคโนโลยีได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ เราก็ไม่สามารถแข่งขันกับคนอื่นได้ ก็อยากจะขอขอบคุณโครงการ Enjoy to the Max Season สอง ที่ให้ผมได้มาเป็นหนึ่งในแชมเปี้ยนครับ ขอบคุณครับ